รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้ค่ะเอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดพัทลุงค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ทะเลน้อยค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ตลาดน้ำทะเลน้อย จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเอกก็เข้ามาในตลาดน้ำทะเลน้อยแล้วค่ะ จะบอกว่ากว้างใหญ่มากๆเลยทุกคน แต่ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามเอไปเลยค่ะ มาเลย ว้าว กระเป๋าเยอะมาก อุ้ยน่ารัก นี่น่ารักมากเลย อุ้ยมีหลายแบบมากเลยค่ะทรงกล่องทรงกล่อง แบบทรงกล่องกล่องหน่อย โอ้มีหลายสีหลายลายหลายแบบ220 บาทเอง อุ้ยน่ารัก อันนี้น่ารักเลย เรียงใบเล็กนี่พับได้ด้วยเหรอคะพับได้เหมือนกันอ๋อ
พับได้ลูกเอาใบเล็กก็ได้
โอ้ยเจ๋งมาก
เอาเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ น่ารักมาก สวัสดีค่ะ ขอแอบเข้าไปดูหน่อย โอ้ยน่ารักจัง
ค่ะเป็นผ้ามัดย้อม
เป็นผ้ามัดย้อม
ของเด็กของผู้ใหญ่มีครบเลยค่ะ
ครบเลย สวยงามมาก มีหมวกมีอะไรแบบ อันนี้ก็เป็นแบบมัดย้อมเหมือนกันกางเกงช้างน่ารักมาก คุณผู้ชมค่ะเข้ามาในนี้ค่ะ ก็มีอีกหนึ่งร้านกาแฟนะคะ กับแก้วโปรดแอททะเลน้อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสั่งน้ำดื่มสักนิดนึง เอาเป็นชามะนาวเย็นค่ะ เอาเปรี้ยวๆนะคะ เฮ้ยนี่น่ารัก อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นทรง จริงๆเป็นทรงฮิตของผู้หญิงในสมัยนี้ถือได้ค่อนข้างหลากหลายนึง
ใช่ครับ
The Destination.
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ได้เข้าร่วมงานนิทรรศการ และการประชุมด้านพลังงานระดับนานาชาติ Abu Dhabi International Petroleum Exhibition and Conference หรือ ADIPEC 2024 ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สำหรับในปีนี้บูธนิทรรศการปตท.สผ.ได้นำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจของบริษัท การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพ การดำเนินงานด้านต่างๆ ตลอดจนการลดปัญหาภาวะโลกร้อน เช่นโครงการ Digital X ซึ่งช่วยยกระดับความสามารถทางการแข่งขัน ด้วยนวัตกรรมดิจิทัล รวมทั้งเทคโนโลยีการดักจับ และกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CCS ที่ช่วยสนับสนุนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ในงานประชุมครั้งนี้นายมนตรีลาวัลย์ชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารปตท.สผ.ได้แสดงวิสัยทัศน์ ร่วมกับผู้นำในธุรกิจปิโตรเลียม เพื่อร่วมกันผลักดันให้เกิดความร่วมมือแบบบูรณาการของทุกภาคส่วน รวมไปถึงกลไกต่างๆ ที่จะสนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด ให้สามารถเดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ปตท.สผ.ได้นำเสนอความก้าวหน้าในด้านการดำเนินงาน ด้านพลังงานสะอาด เช่นโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่ง และโครงการ Green Hydrogen เพื่อมุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน ไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำค่ะ
The Destination.
โอ้คุณผู้ชมค่ะหลังจากเข้ามาเดินนะคะ เจอร้านหนึ่งค่ะของในสวยมากๆเลย เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันค่ะ โอ้โห กระเป๋าสวยจังเลยสวัสดีค่ะอ่ะ
ใช่สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่อนี้ครับนายสุรศักดิ์แซ่แต้ครับเป็นรองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน LENOI craft ครับ
อ๋อเคยจะบอกว่าเข้ามาเห็นกระเป๋าหลากหลายแบบมากสวยมากมันคือกระเป๋าทำจากอะไรอะคะ
ใช่ครับ อันนี้ทำจากกระจูดหมดเลยครับแล้วก็มีผสมใบลานบางผลิตภัณฑ์ครับ
อ๋อกระจูด
ครับทำมือหมดเลยครับทุกขั้นตอน
โอ้กระเป๋าทำเดี๋ยวนะเนี่ยคือทั้งหมดเลยเหรอกระเป๋าทำมือหมดเลย
ครับ
สวยมากละเอียดมากๆแล้วอย่างการทำกระจูดหนึ่งใบ อันนี้ใช้เวลาทำนานไหมคะ
จะแยกครับเป็นส่วนของสานขึ้นรูปแล้วก็ประกอบสายครับถ้าสานวันเดียวประมาณ 4-5 ใบครับต่อละคน
อ๋อยังไม่รวมคือก็จะมาเป็นทรงอย่างนี้ก่อน
ประกอบ ใช่ ครับ
และนี่คืองานของคนในชุมชนที่นี่เลยเหรอคะ
คือของสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดเลยครับกลุ่มนี้คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้อยครับนะครับเป็นการรวมตัวของสมาชิกคนจนหรือคนที่มีรายได้น้อยนะครับในตำบลทะเลน้อยครับ โดยการคัดเลือกจากม.ทักษิณครับเข้าไปสำรวจรายชื่อคนที่มีรายได้น้อยแล้วก็รวบรวมมาแล้วก็เอาเฉพาะคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับกระจูดเป็นอาชีพหลักเขาจะสานกันแทบทุกครัวเรือนในชุมชนนะครับ
แล้วเรามีอย่างอื่นอีกไหมคะจริงๆกระจูดสามารถทำเอาไปสานทำอะไรได้อีกไหมหรือว่าเป็นกระเป๋าอย่างเดียว
อ๋อหลายอย่างมากครับจะเป็นพวกโซฟาที่รองแก้วพัด
ก็คือจริงๆอ่ะกระจูดคือสานมาใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายแหละทำมาหลากหลายแล้วก็เอามาเป็นกระเป๋าอันนี้ตะกร้าใส่ผ้าก็มีอันนี้ใช่ไหมคะอย่างอันนี้
ใช่ครับ ใช่สายผ้า
โอ้โหจะบอกว่าหนาเหมือนกันนะ
อันนี้ใช้กระจูดที่มีความยาวมากครับ
อ๋อนี่คือถือเป็นเส้นใหญ่ก็มาทำตะกร้าจริงๆมีหลายสีด้วยเหรอคะอย่างอันนี้
ครับ อ๋ออันนี้เป็นสีขาวนี่จะเป็นใบลานนะครับใบลาน
อ๋อ
คือเอามาผสมกันนะครับสร้างมูลค่าสูงได้นะครับแล้วก็มันจะเป็นเห็นลวดลายเราได้ชัดเจนครับอันนี้กระเป๋าทรงกล่องครับใส่ของ
แนะนำหน่อยค่ะ น่ารักนะ
ใส่เครื่องสำอาง
อ๋อ
มันจะเป็นงาน2ชิ้นครับ
งานอันนี้เป็นงานสองชิ้น
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ารุ่นเล็กครับ
เฮ้ยนี่น่ารักอันเนี้ยจะบอกว่าเป็นทรงจริงๆเป็นทรงฮิตของผู้หญิงในสมัยนี้ถือได้ค่อนข้างหลากหลายนึงเขาเข้าใจทำนะทุกวันนี้ทำแบบมีซิปใส่ด้วยด้านในอะค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเขาจะบุผ้า
บุผ้า บุผ้าฝ้ายอย่างดีครับ
ราคาดีมาก350 บาท
ใช่ครับ
กระเป๋าสานหนึ่งใบทุกคนมีความแข็งแรงแล้วก็ลวดลายสวยงาม
อันนี้ก็สานแล้วก็นำไป ตัดเย็บครับกับร่วมกับหนังครับ
ร่วมกับหนังใช่ไหมทุกคน เข้ากับหนัง อุ้ยงานดีนะเนี่ยใบเท่าไหร่คะ
1,000 กว่าบาทครับ
1,000 กว่าบาท จริงๆจะบอกว่าราคาไม่แพงนะถ้าเทียบจริงๆโดยปกติแล้วอย่างเงี้ยอย่างตัวกระเป๋าสานอะถ้าเป็นกระเป๋าสานทั่วไปอะราคามันค่อนข้างสูงอยู่แล้วแต่นี้คือกระเป๋าสานกระจูดเนาะจากกระจูดจากในชุมชนเองก็คือถือว่าทำราคาได้ดีมาก
ครับ ใช่ครับสีที่เห็นคือ
สีอ่ะ
สีธรรมชาติหมดเลยครับจากต้นเปลือกไม้หมดเลยครับทางกลุ่มไม่เน้นการใส่สีเคมีครับเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อคนที่สานและคนที่ย้อมด้วยก็ธรรมชาติรอบๆไทยน้อยด้วยครับ
อ๋อสีแดงอย่างนี้ทำจากอะไรอะคะ
อ๋ออันนี้จะย้อมจากไม้ฝางครับฝาง
ไม้ฝางอยากรู้ก่อนว่าเจ้าต้นกระจูดเนี่ยเป็นยังไงอันนี้พอไปดูเลยได้ไหมก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์
ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมเดี๋ยวให้น้องนิกพา
เดี๋ยวพาไปดูครับ
ไปกันค่ะ ยืมเลยแล้วกันอันนี้ไป ที่คุณผู้ชมเห็นผลิตภัณฑ์สวยๆเมื่อสักครู่นี้ค่ะเดี๋ยวน้องนิกนะคะพาเอมาดูต้นกำเนิดแล้วค่ะนี่ด้านหลังของเรา
ต้นกระจูดครับนี่ต้นกระจูดของกลุ่มนะครับครับ
จากที่เราเห็นที่เป็น
ครับ
product เมื่อกี้เลยมาจากสิ่งนี้
ใช่ครับมาจากกระจูดครับ
ต้นกระจูดมันมีวิธีการในการปลูกไหมคะ
มีเทคนิคง่ายๆครับถ้าต้องการกระเส้นกระจูดที่แบบเส้นเล็กนะครับเราต้องปลูกให้แน่นความห่างมันน้อยที่สุดครับ
อ๋อ เหรอ
แต่มันเปลืองกระจูดครับมันเปลืองต้นพันธุ์กระจูดครับ
อ๋อ
อันนี้เราปลูกห่างครับต้นพันธุ์ไม่พอครับต้นกระจูดมันจะใหญ่ครับ
มันจะใหญ่กว่าหมายถึงว่าเส้นเหรอคะ
สมบูรณ์กว่าเส้นมันจะใหญ่กว่าครับ
แล้วเส้นเล็กเส้นใหญ่มันเอาไปใช้ต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันครับเส้นใหญ่ก็จะเป็นใช้แต่พวกผลิตภัณฑ์ที่แบบเสื่อปูนอนนะครับเสื่อ
ค่ะ
เส้นเล็กก็จะเป็นเอาไปใช้พรีเมียมราคาสูงก็เป็นพวกกระเป๋าเส้นเล็กมันจะละเอียดกว่าครับ
โดยปกติแล้วอ่ะเขาใช้วิธีการปลูกกระจูดก็คือแบบเป็นพื้นนาอย่างนี้เลยเหรอคะ
แต่ก่อนเขาจะตัดมาจากในป่าครับ
หมายถึงว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติก่อน
ธรรมชาติครับธรรมชาติครับอันนี้เราก็นำจากในป่ามาปลูกครับเพราะว่าในป่ามันเหลือน้อยครับแล้วก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในชุมชนนะครับปลูกวันนี้เราสามารถกำหนดคุณภาพได้ครับ
อ๋อ อ๋ออย่างที่บอกไปก็คือเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่เราก็จะรู้แล้วว่าจะเว้นห่างแค่ไหนแต่ถ้าจากในป่าอย่างเงี้ยต้องอาจจะต้องคัดหน่อย
ใช่ คัดหน่อยครับ
อันนี้ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนอะคะในการปลูก
ประมาณ1 ปีครับต้องร้อยประมาณ2 ปีขึ้นไปครับแล้วความสูงประมาณ150 ถึง 200 เซนติเมตรครับ
150 ถึง 200 เซน โอ้สูงกว่าเราอีกนะเนี่ย
ครับตอนนี้ประมาณ1 เมตรได้ครับ
1 เมตรคือต้องอีกเท่าตัวเลย
ใช่ครับ
ต้องนี่ค่ะแล้วอย่างที่เราเห็นกระเป๋าหนึ่งใบอย่างเงี้ยกระเป๋าใบกลมๆเราใช้แบบกี่ต้นนะคะกว่าจะได้หนึ่งใบ
ครับ 1 กรัมครับได้ประมาณ3 ใบครับถ้าใบใหญ่ครับ
หนึ่งกำได้สามใบเลยเหรอ
1 กรัมกำมือแบบนี้ครับ
หนึ่งกำนี้
ใช่ครับ
ก็คือทำได้ถึงสามใบ
ถ้าใบใหญ่ครับ3 ใบ
โอ้โห
ถ้าใบเล็กประมาณ6-7 ใบครับ
แปลว่าที่เราเห็นทั้งหมดนี้ก็คือ ทำได้เยอะมากทุกคนทำเสื่อทำอะไรก็ได้หลากหลายเหมือนกัน
ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นอยากรู้แล้ววิธีการอย่างเงี้ยถ้าสมมติมันโตถึงสองปีแล้วเนาะ 2 เมตรเงี้ยเราเอาไปทำยังไงต่อคะ
2 ปีครับ เราจะให้ชาวบ้านมาตัดครับใช้เคียวตัดแล้วก็ดึงเอามามัดรวมกำใหญ่นะครับแล้วก็ดึงส่วนที่ยาวที่สุดออก
ค่ะ
ตุกกำมารวมกันแล้วก็1 กำมือแล้วก็ตัดปลายออก
อ่า
มันจะได้ต้นกระจูดที่เสมอกันหมดเลยแล้วก็นำไปคลุกกับดินโคลนขาวครับเอาดินโคลนขาวมาละลายน้ำให้เหลวครับแล้วก็เอากระจูด1 กำจุ่มลงไปครับแล้วนำมาตากผึ่งแดดครับประมาณ 2-3 วันครับ
ค่ะ
แห้งแล้วก็เก็บไว้ในโรงเรือนครับ
ถ้าสมมติวันนี้เราเก็บแล้วเดี๋ยวพาไปดูขั้นตอนต่อไปหน่อยได้ไหมว่ามันต้องทำอะไรต่อ
ได้ครับได้
โอเคงั้นเดี๋ยวให้น้องนิฟนำไปเลยค่ะไป โอ้เดี๋ยวนะอันนี้คือเส้น2 ปี สูงจริงอันนี้ยาวสุดหรือยังคะ
ยังมีอีกยาวกว่านี้อีกครับ
เฮ้ยมียาวกว่านี้แต่ว่าอันนี้อ๋ออันนี้ถูกตัดมาแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าแบบ2 ถึง 3 วันตากแดดแล้วมันจะโอเคและใช้ได้
อ๋อ น้ำหนักเบาครับมันจะเบาเบาแล้วก็มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกขาวๆเขียวๆขาวๆขึ้นคราบดินนะครับคราบน้ำ
อันนี้กี่วันแล้วคะ
1 วันครับ
อ๋อนี่เพิ่งตากแดดไปแค่1 วันถ้าสมมติ2
ใช่ครับ
ถึง 3 วันปุ๊บสีจะเปลี่ยน
เปลี่ยนนะครับน้ำหนักจะเบา
แล้วน้ำหนักจะเบาพูดถึงขนาดคือถ้านับจริงๆ
มันเป็น3 ขนาดครับเล็กกลางใหญ่ครับ
อ๋อแล้วหลังจากอันเนี้ยตากเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อคะ
นำไปล้างน้ำแล้วไปผึ่งแดดประมาณ5 นาทีครับให้เส้นมันสะเด็ดน้ำแล้วก็นำไปรีดครับ
จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าไม่ย้อมมันสามารถนำไปใช้มันจะเป็นสีธรรมชาติเลยไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
จุดใหม่มันจะเป็นสีเขียวไม่สวยครับต้องรอ ตั้งไว้ประมาณ1 ปีหรือ6 เดือนครับ มันจะเป็นสีสวย
หมายถึงว่าหลังจากเนี้ยถ้าสมมติจะให้สีมันสวยต้องตั้งทิ้งไว้อีกปีหนึ่ง
ใช่ ให้มันเก่าก่อนครับ
โอ้โหกว่าจะได้มาไม่ง่ายนะ แต่ว่าถ้าอยากได้สีที่แตกต่างก็สามารถเอาไปย้อมได้
ใช่ครับแต่บางครั้งลูกค้าก็จะบอกกระจูดสีเขียวเราต้องกระจูดใหม่สาน
โอ
แต่ว่าก้ระจูดเก่ามันป้องกันการเชื้อราด้วยครับ
ก็อ๋อถ้าเป็นกระจูดเก่าป้องกันเชื้อราได้
ใช่ เชื้อราเกิดขึ้นน้อยครับน้อยกว่ากระจูดใหม่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปก็คือย้อมสี
ได้ ครับย้อมสีกับรีดครับ
ไปกันค่ะ อ๋อโอเคแล้วก็ถอย หนึ่งสองฮึบ แรงเท้าคุณแม่นี่แหละ <laughs> รู้แล้วว่าอ๋อถ้าขึ้นใหม่ๆยากมาก เมื่อกี้ที่มันง่ายเพราะว่าคุณแม่ทำให้มันแบนไปแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวถอยกัน เอ้ย
บริหาร ไปในตัว
เหมือนได้ออกกำลังกายมา3 ชั่วโมงเลยค่ะ ราคาที่เราเห็นน่ะจากกรรมวิธีหลากหลายขั้นตอนน่ะจะบอกว่าราคาหลักร้อยในกระเป๋าหนึ่งใบมันถูกแบบถูกมากอะ
The destination. The destination.
นี่นะคะตอนแรกก็คือก่อนที่เราจะไปรีดมันกลมแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วพอรีดมาแล้วมันก็จะได้
แบบนี้ครับ
แบบนี้
เส้นมันจะแบนแล้วครับเห็นไหมครับ
เส้นมันจะแบนชัดนะต่างกัน ค่อนข้างต่างชัดเจนเลยแล้วหลังจากรีดแล้วเราจะไป
ไปย้อมกันครับ
ย้อมสี
ย้อมสีธรรมชาตินะครับ
ก็คือเดี๋ยวเราจะได้แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ย้อมเสร็จแล้วครับอันนั้น
อ๋อนี่คือย้อมเสร็จแล้วทุกคนงั้นวิธีการย้อมทำยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนแรกนะครับเรานำกระจูดไปกระจูดกลมแบบนี้นะครับไปล้างน้ำก่อน
อ่ะ
แล้วก็ไปรีดด้วยลูกกลิ้งคอนกรีตนะครับแบบก้อนปูนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรีดได้แบนแบบนี้ครับ
อ่ะ
แล้วนำมาทำมัดเล็กๆครับเพื่อให้
ทำหนึ่งมัดอ่ะ
ใช่น้ำสีมันจะได้ซึมเข้าไปทั่วทุกเส้นนะครับถ้ากำใหญ่มันจะไม่ทั่วครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้คือสามารถทำได้เลยไหม
ทำได้เลยครับ
งั้นลองเลยแล้วกันค่ะ
อันนี้คือย้อม ครบ3ครั้งนะครับ เราจะย้อมครั้งละ30นาทีแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้แล้วก็พอมันไม่ร้อนก็ย้อมมาอีกทีครับ
ค่ะอันนี้จริงๆด้านในมีค้างอยู่เนาะค้างไว้อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้ ครับเดี๋ยว รอบที่3นะครับเดี๋ยวพี่ถือ
3อ่ะ โอ้ ปกติเราใช้สีอะไรอะคะในการย้อม
อันนี้นะครับเป็นการใช้สีจากเปลือกไม้ครับจากแกนไม้ฝางครับ
ไม้ฝางก็จะเป็นสีตามธรรมชาติไม่มีเคมี
ครับ ใช่ครับตอนนี้เราย้อมอยู่ได้2สีครับสีดำกับสีแดงครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนสักพักนึงแล้วก็ใส่กระจูดลงไปครับ
อ๋
เดี๋ยวมัดก่อน
อต้องมัดก่อน ไปค่ะใส่ได้เลยใช่ไหมคะใส่ทิ้งไว้ได้เลย
ใส่ได้ครับ
อันนี้มันต้องมีข้อควรระวังไหมคะว่าแบบเอ้ยต้องโดนน้ำทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องจมน้ำทั้งหมดครับ
อ้าว
แล้วก็ใช้ไม้ค้ำครับ
ต้องจมทั้งผืน
ครับต้องจมหมดเลยครับ
ถูกไหมคะ โอ้โห
ย้อม3 ครั้งครั้งละ30 นาทีครับ
ย้อม3 ครั้งครั้งละ30 นาทีพอ30 นาทีแรกครบปุ๊บเราจะเอาขึ้นมาก่อน
แล้วก็พักไว้ให้มันเย็นครับแล้วก็ย้อมใหม่อีกทีครับ
พอมันเย็นแล้วก็ย้อมลงไปใหม่
ครับ
ครบ3 ครั้งแล้วก็เอาขึ้นมาตากจนเย็น
ครับครับ
แล้วหลังจากเย็นแล้วพอมันได้สีแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลย
ต้องไปผึ่งลมครับถ้าผึ่งแดดมันจะสีมันจะลอก
อ๋อไปผึ่งลม
ครับ
อีกนานแค่ไหนคะ
2 วันครับ2 วัน
ถึงจะนำไปใช้ได้จริงๆ
ครับต้องไปรีดอีกทีครับ
เดี๋ยวนะ
มัน
อุ้ยมันเหมือนมันหลายขั้นตอนมากนะเมื่อกี้ที่ถามมาเพราะคิดว่าย้อมสีเสร็จตากแห้งแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ย้อมสีเสร็จเอาไปตากแห้งตากผึ่งลมไว้แล้วก็เอากลับไปรีด
หลายขั้นตอนมากครับ พอโดนน้ำสีมันจะกลมอีกมันจะกลมอีกครับต้องมารีดใหม่อีกทีครับ
ก็ไปรีดอ๋อโดนน้ำแล้วมันจะกลับมากลมใหม
ใช่ครั่บ มันจะไม่
ทุกคนมันจะไม่ได้แบบ
แบนสนิท
มันจะไม่แบนสนิทแต่มันก็ไม่ได้แบบกลับไปกลมขนาดนั้นแต่กลมกว่าเดิม
ใช่
อ๋อก็เลยต้องเอากลับอันนี้กลับไปรีดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
พอรีดแล้วใช้ได้ยังคะรอบสุดท้าย สานได้แล้วนะ
สารได้ ครับ
<laughs> หลายขั้นตอนมากทุกคน แล้วคือโอ้โหจะบอกว่าราคาที่เราเห็นอะจากกรรมวิธีหลากหลายขั้นตอนอะจะบอกว่าราคาหลักร้อยในกระเป๋าหนึ่งใบมันถูกแบบ
ย้อมสีธรรมชาติมันต้นทุนสูงกว่าสีเคมีครับ
ต้นทุนสูงกว่าแต่ราคาขายก็คือก็ถูกอยู่ดี
ใช่ครับเพราะว่า
ราคาดีมาก
คนย้อมก็ปลอดภัยครับคนใช้ก็ปลอดภัย
อันนี้คือเรื่องที่ดีค่ะนี่เดี๋ยวเราย้อมเสร็จแล้วก็ไปรีดแล้วก็เอาไปสานได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราถึงขั้นตอนที่ย้อมแล้วเราจริงๆเราได้สีจากที่เขาทำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปสานกัน
ได้ครับ
ถ้างั้นไปสานกันค่ะ
กระจูดถือว่าเป็นเสน่ห์ของทะเลน้อยเลย เพราะว่า ทะเลน้อยนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีนกน้ำ มี บัวใช่ไหมคะ แล้วก็มีสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ เวลาคนมาเนี่ยก็จะ นำกระจูดไปขายได้นะคะ แล้วก็กระจูดแบบดั้งเดิม ลายดั้งเดิมเนี่ยจะมีหลายลาย เป็นลายลักษณะของในสังคมวัฒนธรรม เราลงมาทำตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราพัฒนาตัวกระจูด แต่เราพัฒนาคนเป็นหลักนะคะ แล้วก็มุ่งเป้าไปที่สินค้าของเราเนี่ยก็คือ พยายามที่จะสร้างทัศนคติให้เขาสร้างเจตคติที่ดีต่อการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย อย่างที่เคยพูดอยู่เสมอว่า คนสานกระจูดเนี่ยถ้าเราใช้สารเคมีเนี่ยต่อไปในทะเลน้อยมันก็จะเสื่อมโทรมลง อันในสถานที่ท่องเที่ยวการท่องเที่ยวที่มันคู่กันไปกับผลิตภัณฑ์เนี่ย มันก็จะ ลดความสำคัญลง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะกลายเป็นทะเลน้อยที่เสื่อมโทรมแล้วก็ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวอีกต่อไปมันก็พยายามที่จะ สอดแทรกตรงนี้ลงไปด้วยนะคะก็คือให้ชาวบ้านเนี่ย หันมา ย้อมกระจูดสีธรรมชาติ
อันนี้ก็มาสานแล้วใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ก็ตอนการสานนะครับอันนี้เป็นลาย2ครับมันต้องข้าม2ข่ม2
ละเอียดมาก อย่างนี้มีทั้งหมดกี่ลายอะคะเวลาที่เราสาน
ลายมีเป็นร้อยถ้าสานลวดลายมีเยอะ
อ๋อ
อันนี้แต่ว่าต้องเป็นลายพื้นฐานก่อนยกสองกลมสองแล้วก็เป็นลายลูกแก้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นลายลูกแก้วแล้วเห็นลายอื่นเห็นลายผ้าไหมอะไรก็ขึ้นได้
ก็คือต้องมีพื้นฐานก่อนใช่ไหมคะคุณแม่ถึงจะไปทำได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้ลายปลา สวยมากทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะเป็นลายน้องควาย
อันนี้เขาจะเป็นสานเป็นผืนแล้วเขานำมาตัดเย็บกระเป๋าครับประกอบกับหนังครับ
อ๋อเอาไปประกอบกับหนังนี่เวลาเอาไปใช้ก็จะประมาณอย่างนี้แหละนี่ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นปลา หุยจะบอกว่าได้นี้กลับบ้านนะคุ้มแล้วทุกคนจริงๆอย่างนี้เอาไปใส่กรอบก็ยังได้เลย
ใช่ครับใส่กรอบสวยมาก
ใช่ไหมคะมีลายไหนที่รู้สึกว่าทำแล้วแบบภาคภูมิใจบ้างคะตรงนี้
ใช่ จะมีจะพวกลายตัวขอครับแล้วก็ลายดอกรักและก็ลายขีดครับ ไอ้ลายพวกนี้ครับจะเป็นลายพระราชทานนะครับซึ่งสานยากมากคือต้องแกะมาจากลายผ้าครับ
อ๋อคือมาจากลายผ้ามาก่อนแล้วก็เลยเราเอามาเหมือนมาประยุกต์ก็เอากระจูดมาทำ
ครับ มาเอามา ต้องมาแกะ ลงกระดาษก่อนครับทดลองก่อน
อ๋อถึงจะเอามาขึ้นรูปแล้วก็ทำได้คุณแม่ขาอยากลองทำบ้างได้ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เนี่ย
อันนี้ที่พี่สานก็จะเป็นลายสองครับคือการยกสองแล้วก็ข้ามอีกสองแล้วก็ยกสอง
เอายก เลย เนี่ยยกสอง
อ่ะยกสอง
ข้ามสอง
ข้ามสองยกสอง
ยกสอง
ข้ามสอง
เว้นสอง
แล้วอันนี้ก็จับไว้ก่อนเหรอคะ
จับไว้ก่อนเนี่ย
แล้วก็อันนี้สอด
ปล่อยเลย
แล้วปล่อยแล้วก็เริ่มจากเส้นนี้
ใช่
นั่นเนี่ยหยิบ
แล้วก็อันนี้ใช่ไหมคะไอ้
ถูกแล้วใช่ใช่ใช่
คุณแม่ค่ะอย่างวันหนึ่งทำอย่างเงี้ยได้กี่ใบคะ
5 ใบ
5 ใบ อันนี้อีกนานไหมคะหนึ่งใบใช้เวลากี่ชั่วโมง
อย่างช้าก็2 ชั่วโมง
อย่างช้า2 ชั่วโมง
อย่างเร็วก็ชั่วโมงครึ่ง
อย่างเร็วคือชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวนะชั่วโมงครึ่งหนูจะได้2 แถวไหมตอนเนี้ย มันไม่ง่ายนะทุกคนมันเป็นการฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่งด้วย โอ้โหจะบอกว่ากว่าจะได้กระเป๋าสานกระจูดแบบนี้ออกมาสักหนึ่งใบค่ะใช้เวลาเนี่ยก็หลายปีแล้วนะแถมขั้นตอนนะคะแล้วก็กรรมวิธีเนี่ยอีกหลากหลายขั้นตอนไม่ง่ายเลยจริงๆค่ะพร้อมกับกระเป๋าสวยๆแบบนี้ราคาดีๆอีกด้วยและที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นสีแบบนี้ก็ยังเป็นจากธรรมชาติปลอดภัยนั่นเองค่ะ น้องนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามีใครหลาย ๆ คนดูแล้วเฮ้ยอยากจะช้อปปิ้งกลับบ้านเหมือนกัน หรือว่าอยากเข้ามาเรียนรู้สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับก็ติดต่อทางผ่านทางเพจ Facebook ครับ
ชื่อว่า
วิสาหกิจชุมชนเลน้อยครับครับ
LENOI craft
ครับ แล้วก็สามารถมาซื้อได้ที่หน้าช็อปเลน้อยครับครับ โดยตั้งอยู่บริเวณตลาดน้ำทะเลน้อยครับ
นอกจากช็อปแล้วอยากเรียนรู้แบบที่พี่มาอย่างเงี้ยได้ไหมมานั่งสานด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คือผู้ใดสนใจสามารถมาฝึกหรือว่าดูงานอบรมได้ทั้งหมดครับ ฝึกสาน
ได้เช่นเดียวกัน
ได้ครับ
โอ้เอาเป็นว่าง่าย ๆ เลยค่ะ ติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ของ LENOI craft นะคะ
ครับ
แค่นี้เข้ามาช้อปปิ้งกระเป๋าหรือว่ามาเรียนรู้ได้แบบนี้เลย วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยกับน้องนิกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวขออนุญาตไปช็อปต่อก่อนอันนี้ยังไม่จุใจจริงๆ
ได้ครับ
ยังมีอีกหลายใบเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ได้มารู้จักกับกระจูดค่ะ ไม้พื้นถิ่นที่เคยถูกใช้ในครัวเรือนค่ะ ปัจจุบันนะคะ พัฒนามาสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าแล้วก็มีเอกลักษณ์ค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาที่นี่นะคะ ดูแล้วชอบก็อย่าลืมอุดหนุนกลับบ้านกันเยอะๆนะคะ และสำหรับใครค่ะที่ชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้น หรือว่าอยากย้อนชมความประทับใจต่างๆ ที่ผ่านมา ก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่แฟนเพจ The Destination วันนี้หมดเวลาของ A และรายการ The Destination แล้วพบกันได้ใหม่ทาง TNN ช่อง 16 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
The Destination.